ตอนนี้มีโครงการนะคะว่าจะล้างคราบตะไคร่น้ำออกนะคะ มันจะติดอยู่ตามฝาผนังบ้านค่ะ
HalfThai Irish.
แล้วก็เดี๋ยวจะ
HalfThai Irish.
ทาสี ก็จะซื้อสีมาทา แต่ต้องหา ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาดไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ ได้แค่นี้ก่อนค่ะ นี่ก็ล้างตอนตรงขอบกระจกก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ไปซื้อสีมาทา นี่ค่ะมันก็จะมีคราบ ตะไคร่น้ำขึ้นค่ะ ตามรางน้ำแล้วก็ผนังบ้าน อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวจะสเปรย์ออก ค่อยๆทำค่ะ ทำเองคนเดียวสามีไม่อยู่บ้าน อันนี้ล้างหน้าต่างแล้วขาวจั๊วเลย
อันดับแรกนะคะก็เอาน้ำฉีดค่ะ ล้างเอาเศษขี้ฝุ่นแล้วก็หยักหญ้าใยแมงมุมออกด้วยนะคะ ฉีดน้ำล้างออกจนทั่วแล้วก็ใช้สกอตไบรท์ค่ะ ใส่กับน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็ถูเลยค่ะ กระจกก็จะได้ใสแล้วก็สะอาดด้วยเวลาเราล้างน้ำเปล่าออกนะคะ คราบตะไคร่น้ำนะคะ ก็ใช้สกอตไบรท์พร้อมกับน้ำยาล้างจานขัดออกก็ไม่ได้ขัดยากนะคะ ถูถูถูมันก็ออกค่ะ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยแค่นั้นเองค่ะ จากตะไคร่น้ำสีเขียวๆนะคะ ตอนนี้เริ่มขาวแล้วนะคะ
แต้ว เขียวเลย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวลากสายยางไปกัน อันดับแรกก็ฉีดน้ำก่อนเลยนะคะ ล้างเศษแล้วก็ให้มันชุ่มๆน้ำค่ะ มันจะได้ขัดออกง่ายด้วย เดี๋ยวจะให้ดูรอยอะไรค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มันจะเป็นรอยอย่างนี้ค่ะ ไม่รู้เขาเรียกรอยอะไร ไม่รู้รอยของตัวอะไรขึ้นมาแบบนี้ ถ้าบ้านเราจะบอกว่าพญานาคเนาะ <laughs> แต่ที่นี่คงไม่มี <laughs> เป็นรอยอย่างเงี้ยค่ะ มันคือรอยอะไรไม่รู้
บ้าน
ไม้กวาดอยู่ไหนแล้วลูกไม้กวาดอยู่ทางประตูทางนู้นไปเอามากวาดไป โอ้ยลูกก็ <laughs> อยากช่วยกวาดบ้าน <laughs> กวาดใบไม้ โอ้ย โอเค <laughs> ที่นี่ตะไคร่ขึ้นเยอะค่ะ ก็ ล้างนี่ก็ประมาณ ทำทุกปีนะคะ มันก็จะขึ้นเขียวอย่างนี้ตลอดเลย <laughs> ล้างอยู่เรื่อยค่ะ มีปีที่แล้วได้ล้างหน้าบ้าน ปีนี้ ไม่ได้ล้างหลังบ้านก็เลยปีนี้ก็เลยจะล้าง เดี๋ยวจะล้างทั้งหมดเลย แล้วก็จะไปซื้อสีมาทาค่ะ เพราะว่า สีนี้ก็ทาได้เป็น10 ปีแล้วเนาะตั้งแต่สร้างบ้าน บ้านหลังนี้ก็ประมาณ12 ปีค่ะ บ้านหลังนี้ประมาณ12 ปีแต่กว่าจะย้ายกันเข้ามาอยู่ก็ ประมาณ ปีกว่าค่ะ ปีกว่าสร้างเป็นปี ที่นี่สร้างบ้านเป็นปี ไม่เหมือนเมืองไทยสร้างบ้านเร็วมาก <laughs> ก็ได้ทาสีเพียงแค่ครั้งเดียวเนาะตั้งแต่ตอนสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะทาสีใหม่ให้มันดู บ้านมันดู ไม่โกะไม่โทรมไม่เก่าเนาะ <laughs> ก็ต้องทาสีใหม่อีกทีหนึ่ง เป็นไงลูก สนุกเลยใช่ไหม ทำงานช่วยหม่ามีนะ ทำงานช่วยหม่ามีนะ พี่อเล็กก็กวาดทำความสะอาดใช่ไหมครับลูก เดี๋ยววันนี้ daddy ก็ไปทำงานอีกแล้ว ถ้า ล้างทำความสะอาดข้างบนพ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วย ถูเอาสเปรย์ เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้ที่หัวแรงดันน้ำอะค่ะเอามาช่วย ฉีดให้ตะไคร่น้ำมันออกแล้วก็จะได้ทาสีได้ แต่ว่าวันนี้พ่อเขาก็ได้รับโทรศัพท์ จากที่ทำงานนะคะเรียกไปทำงาน <laughs> ก็เลยไม่มีเวลา เดี๋ยวเราก็ทำของเรา ทำเท่าที่ทำได้ค่ะทำอย่างนี้ไปก่อนเรื่อยๆ <laughs> มีอะไรเราก็ทำไปเนาะ <laughs> พอได้จับแล้วก็มันก็มันมือก็ไม่อยากจะวางเท่าไหร่ <laughs> ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ค่อยอยากจะวาง เอาให้เสร็จ <laughs> ทำให้เสร็จให้เรียบร้อย แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยสายยางมันสั้นค่ะมันไปไม่ถึงรอบตลอด ก็เลยเดี๋ยวจะ ไม่รู้เดี๋ยวต้องคอยให้พ่อเขาดูให้ค่ะว่า จะต่อสายยางได้ไหมหรือว่าเขามีวิธีจะ ทำความสะอาดได้อยู่ก็ เดี๋ยวต้องให้พ่อเขาดูอีกทีนึงค่ะ สนุกไหม <laughs> เอาน้ำให้ <laughs> อยากเล่น <laughs>
Look, it's going over there.
ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ